Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับผมวันนี้วันอังคารฝนตกโปรยปลายแต่เช้าเลยใช่ไหมครับผมนะต้อนรับนะสำหรับพูดถึงว่าตอนนี้อากาศบ้านเรานี่แปรปรวนมากนะเดี๋ยวกลับมาหนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนนะตอนนี้ไม่รู้
ครับผม ใช่แล้ว อืม
นะต้องตามติดตามสภาพอากาศกันตลอดทุกวันเลย
ใช่ครับก็ทำให้บางคนไม่สบายด้วยนะ
นะผมจะได้ปรับตัวกัน ใช่นะตอนนี้นะเช้าฝนตกตอนนี้ก็แดดออกอีกแล้วเปรี้ยงๆ
อือฮึ อ่า
<laughs> ว่ากันไปอ่ะอันนี้อยู่กับผมครับป๊อกกี้ครับผม
ครับ ครับ และทิ้งมุมธงครับอืม
ใช่ครับผมอ่ะยังไงก็อย่าลืมรักษาตัวกันด้วย
อ่าดูแลสุขภาพ
นะอากาศ ใช่ครับอากาศยังแปรเปลี่ยนนะใจคนทำไมจะไม่เปลี่ยนแปลงนะ
ก็ใช่ นี่โอ
เกี่ยวกั้น
คมคม
คมนะโอเคมาที่ข่าวสารของเราวันนี้ครับฟุตบอลเราไม่มีนะเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงของ
อ่าฮะ พักเบรก
ทีมชาตินะพักเบรกเตรียมตัวทีมชาติกันนะครับผมเอามาที่ข่าวสารของเราวันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างครับคุณ
อ่าครับผม ครับผม อ่าก็พูดถึงเรื่องของทีมชาตินะ
ครับผม
ก็เอาข่าวล่าสุดนะเกี่ยวกับทีมชาติอังกฤษนะ
อ่า
ก็เป็นข่าวไม่ค่อยสู้ดีของทีมชาติอังกฤษอ่าอีกแล้วนะ
อืม
ก็หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมีข่าวว่าทางด้านริโอเฟอร์ดินานด์กองหลังของแมนยูเนี่ยติดทีมชาติอังกฤษนะ
อืม
ก็ล่าสุดเนี่ยได้ประกาศนะครับได้โทรไปหารอยฮัดสันเรียบร้อยนะครับ
อืม
ว่า
อ่า
ขอถอนตัว
อ้าว
จากทีมชาตินะ
ซะงั้น
เออซะงั้นเลยก็โอ้โหอุตส่าห์ไม่ได้ไม่ติดมาก็เกือบสองปีเลยนะ
อ่าตอนนัดนัดที่จบจากเรดดิ้งมาอ่าที่เอาชนะเรดดิ้งมาเขาบอกว่าเขายินดีกลับไปรับใช้ชาตินะฮะ
อ่า ใช่ครับแต่ทีนี้พอมาดูโปรแกรมการซ้อมอีกทีนึงเนี่ยโปรแกรมไม่ตรงกันนะก็ระหว่างโปรแกรมของแมนยูกับโปรแกรมทีมชาติอังกฤษ
อืม อืม อืม
เพราะว่าแมนยูก็มีโปรแกรมที่จะเตะในลีกแล้วก็บนถ้วยด้วย
อืมเอฟ
อืมเอฟ
เอ
เอ นะก็ที่จะเจอกับเชลซีนี่แหละ
อ่าครับผม ครับผม
ก็เลยโปรแกรมซ้อมไม่ตรงกันก็เลยโทรไปบอกรอยฮันสันเออว่าเออขอถอนตัวแล้วกัน
อืม อืม
อืมทางด้านรอยฮันสันก็ดีใจนะที่ทางด้านริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยโทรไปคุยโทรไปเคลียร์กัน
อืม ครับ
ก็ถือว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็ดีขึ้น
อืม
อืมนะก็ไม่ได้มีเหตุผลอื่น
นะจริงปะ
ว่าเออไม่ได้มีเหตุผลอื่นเกี่ยวกับแอชลีย์โคหรือเทอร์รี่อะไรสักอย่างนะ อ่าไม่มีทั้งนั้นนะ
ว่า นะจริงปะมันก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โปรแกรมเขาบอกว่าโปรแกรมอะไรนะโปรแกรมไม่ตรงกัน
โปรแกรมไม่ตรงกันเพราะว่าทางด้านฟาดแข้งกับมีโปรแกรมฟาดแข้งอุ่นเครื่องนะ
อ่า อ่า
แล้วก็คัดบอลโลกนะกับซานมาริโนแล้วก็มอนเตเนโกรด้วย
ใช่ อย่างนี้แข้งเชลซีก็ต้องถอนบ้างดิ
อืม
โปรแกรมไม่ตรงกันเพราะเดี๋ยวต้องเจอแมนยูกันนี้
<laughs> ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
อันนี้ไม่รู้อันนี้ว่ากันไป
เออไม่รู้กันก็ว่ากันไป
อ่ะ
อีกข่าวหนึ่งครับก็ข่าวเกี่ยวกับแจ็ควิลเชียร์นะครับที่ประกาศถอนตัวทีมชาติอังกฤษเช่นกันไปเรียบร้อยแล้วก็ตอนนั้นบอกว่ามีอาการบาดเจ็บนะก็เป็นบริเวณเดิมเลย
ครับผม อ่าอ่า อืม
ที่เคยเจ็บเกือบเกือบสองปีอ่ะคราวที่แล้วแต่ว่าเป็นอีกฝั่งฝั่งหนึ่งนะ
อืมใช่ อ่า
ล่าสุดเนี่ยก็ทางด้านแพทย์ออกมายืนยันนะว่าทางด้านวิลเชียร์เนี่ยจะอดช่วยทางด้านไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะเป็นเวลาหกสัปดาห์นะ
โอ้โห
ก็เดือนครึ่งเลยทีเดียว
เดือนครึ่งช่วงโค้งสุดท้ายด้วย
โค้งสุดท้ายนะช่วงนี้ก็ต้องแย่งกันนะเพื่อที่จะแย่งโควต้าแชมเปี้ยนลีก
อ่า ใช
ใน่ปีหน้าด้วยนะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็ทางด้านสเปอร์ก็พลาดท่าแล้วด้วยมีโอกาสนะโอ้โห
ใช่ มีโอกาสอยู่ตอนนี้
น่าเสียดายนะกองกลางตัวนี้สำหรับแจ็ควิเชียร์นะ
นะ
ก็ต้องรอดูอีกทีนึงอ่ะว่าเขาบอกว่าอีกสื่อนึงอ่ะบอกว่ามีโอกาสที่จะกลับมาปลายเดือนมีนาคมด้วย
อืม
อืมก็ต้องรอดูว่าทางด้านหมอจะเก่งขนาดไหน
นะอ่าแล้ว
แล้วก็สภาพร่างกายของวิเชียร์เนี่ย
ของเจ้าตัวอืม
อ่าจะฟื้นได้เร็วไหม
เพราะว่า แผลเก่ามันก็ยังมีอยู่เดี๋ยวมีแผลใหม่
ใช่ นะฮะ
<laughs> นะเจ้าหนูแจ็คเลยนะพูดถึงอังกฤษนี้ก็เจ็บเยอะนะ
นะฮะ เจ็บเยอะเจ็บเยอะถอนเยอะ
จีนาร์ก็ถอนอีก
ถอนจีนะถอนเมื่อวานนี้เลนนอนเลนนอน
เออแล้วก็มีใครเลนนอนเออเลนนอนถอนนะแล้วก็เห็นว่ามีดอสันอีกใช่ไหม
อ่าเลนนอนนะ เลนนอน ใช่ดอสันเมื่อวานนี้ถอนไปสองคน
อืม อืม
นะแข้งสเปอร์นะแล้วก็ล่าสุดนี้ก็ที่เฟอร์ดินานด์ถอนตัวนี้ก็ทางด้านอ่า โคเกอร์อ่าโคเกอร์เนี่ยของกองหลังของสเปอร์เนี่ยเสียบแทน
อืม อืม อืม
อ่า
นะอย่างนี้ก็ต้องรอดูกันไปนะอังกฤษชุดนี้คือว่าชุดพิการ
ครับผม <laughs> ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
เจ็บ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ
นะ ก็ข้ามไปที่ฝั่งของสเปนนะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการประกาศผลรางวัลนะ โทเฟโอนะอัลเฟโดดิสเตฟานโนอ่าไอรางวัลนี้คือรางวัลอะไรยาวเหลือเกิน
อืม อืม สุดยอดเลย
<laughs> อ่านยากเหลือเกินนะถ้าเป็นคนบูบี้มาบ่นอีกแล้ว
<laughs>
ไปเปลี่ยนเปลี่ยนรางวัลให้ผมอ่านง่ายๆหน่อยนะบูบี้บ่นตลอดนะก็แค่นี้นะครับเป็นรางวัลนี้เป็นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของศึกลาลีกาสเปนอืม
อ๋อนั่นเอง
ก็เมื่อวานนี้ทางด้านมาก้าก็ประกาศผลนะครับของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของศึกลาลีกาสเปนเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ก็คือปีที่แล้วนะครับ
อ่า ปีที่แล้วครับผม
ผลปรากฏว่าเป็นของทางด้านคริสเตียโนโรนัลโด
อื
อ่าเป็น
ม
ดาวเตะตัวเก่งนะครับของทางด้านเรอัลมาดริดนะ
ครับผม อืม
ก็ที่ได้รางวัลนี้ก็เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยทางด้านโรนัลโดโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม
อืม
บอกว่ายิงไปถึง สี่สิบหก ประตูเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็พร้อมทั้งพาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลีก
อืม
ครั้งแรกนะตั้งแต่ปี สองพันแปด
โอ้นะ
อืมก็ต้อง
ถือว่าเขาก็เป็นคนก็สมควรกับรางวัลนี้แล้วล่ะ
ใช่
นะหลังจากที่พลาดท่ากับบังลงดอมา
ก็ อ่ามาลงดอไปก็เมสซี่ได้เยอะแล้วอ่าก็แบ่งโรนัลโดบ้างนะ
ใช่ ใช่นะแต่ถ้าฤดูกาลนี้ถ้าโรนัลโดเอ่อพาไปได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ
อืม
บังลงดอปีหน้ามีสิทธิ์นะ
มีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้น
เขามีสิทธิ์อยู่เหมือนกันนะครับผมยังไงก็ยังเบียดกับเมสซี่เหมือนเดิมแหละ
อ่าฮะครับผม อ่าใช่ครับผม
<laughs> นะเอามาที่ข่าวของผมบ้างนะครับผมก็ไปที่พูดถึงเรอัลมาดริดแล้วมาที่ทางด้านของบาร์เซโลนาบ้างนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของบาร์ซ่าแต่อาจจะเป็นข่าวไม่ดีของหลายๆทีมโดยเฉพาะอาร์เซนอลนะครับผมก็ล่าสุดนะครับผมนักเตะศูนย์หน้าคนนี้เลยนะเมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นคนที่ตัวสำรองที่โลกลืมก็ได้
อ่า อ่าฮะ ยกลืม
นะนั่นคือดาวิดบีย่านั่นเองนะผมหลังจากที่เจ็บมาใช่ผมแต่หลังๆนี่นะกลับมาเรียกฟอร์มดีนะ
อืม เจ็บไปนาน อ่า
ลงแล้วยิงด้วยนะอ่าใช้ได้เลยนะครับผม
ใช่ จะสังเกตว่าตั้งแต่กุนซือเขาเรียกว่ามือขวาที่ทำหน้าที่แทนติโต้เบียร์โรมานะ
อ่า ใช่ใช่นะ
ก็ตั้งแต่คุมทีมเนี่ย ส่งบีย่าลงบ่อยเหลือเกิน
ใช่นะ
อืม
ก็ได้เป็นแบบว่าลงเป็นตัวสำคัญแล้วก็ทำประตูได้ทุกครั้งด้วย
ใช่ เริ่มตั้งแต่เกมที่พบกับเอซีมิลานนะ
ใช่นะ
ที่บอกว่าโดนอ่าแมตช์แรกโดนมา สองศูนย์ ในแชมเปี้ยนลีก
อืมแล้วกลับมาชนะสี่
อ่าบีย่าก็เป็นส่วนสำคัญในเกมนั้นด้วยอ่า
นะครับผมก็ทำให้ตอนนี้ครับทางด้านของบาร์เซโลนานั้นก็เตรียมที่จะมอบสัญญาใหม่
อื
ให้กับนักเตะวัย
ม
สามสิบเอ็ด ปีคนนี้นะครับผม
เป็นไงล่ะเล่นดี
ในการพิจารณานะครับผมก็สำหรับ
อืม
สัญญาของเขานะก็เตรียมที่จะหมดในภายในอีก สิบสี่ เดือนข้างหน้านี้แล้วนะก็จะเตรียมจะยื่นสัญญาใหม่ให้กับทางของดาวิด
อืม
บีย่าในการพิจารณาอีกครั้งนะ
โอ้ อาร์เซนอลก็เซ็งเลยดิอย่างเงี้ย
นะอาร์เซนอลก็เริ่มเซ็ง <laughs> หาตัวใหม่แล้วกัน
หาตัวใหม่แล้วกันสำหรับอาร์เซนอล
ก็มีโอกาสสูงอ่ะที่บีย่าอาจจะได้ต่อสัญญาต่อไป
อืมครับ
นะครับผมแล้วก็มาที่อีกครั้งนึงครับก็ไปทางด้านของเชลซีบ้างนะครับผมแต่ก็เป็นนักเตะที่อยู่ในสเปนเหมือนกันนะครับผมที่เล่นให้อยู่กับแอตเลติโกมาดริดนั่นเองครับ
ครับ อ่า อ่า
นั่นคือทางด้านของทีโอกูตัวนั่นเองนะครับผมก็
อืมครับผม
ทางด้านของกูตัวนะผู้รักษาประตูมามือหนึ่งของแอตเลติโกมาดริดครับที่
ใช่ครับ
ให้ทางเชลซีนั้นปล่อยให้ยืมเป็นสองฤดูกาลแล้วนะครับผมก็ล่าสุดครับทางด้านของแอตมาดริดจะยืมอีกหนึ่งฤดูกาลนะของ
อ่าอือฮึ อืมจะขอยืมอีก
ใช่แต่เชลซีก็บอกว่าก็ต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งนะก็คงจะปล่อยให้ยืมมาแต่ล่าสุดครับก็มีข่าวมาว่าถ้าต้องการที่แบบว่าจะขายเขาจะจะซื้อถาวรเลยอ่า
นะฮะ เออจะเอาไหมจะเอาไหมอ่าจะถามนะฟอร์มดีอย่างงี้จะเอาไหม
อ่าเชลซีถามจะเอาไหม ใช่อ่าถ้าแบบว่าขายถาวรครับเชลซีก็ปักป้ายขายที่ราคา สิบเจ็ดล้านปอนด์
โอ้โห
ก็ถือว่าราคาสูง
เออสูงมากเลยนะครับ
สูงมาก
อ่ะ
ทำให้แอตเลติโกมาดริดเนี่ยถือว่าโอ้โหสูงมากเลยนะฮะ
คือทุกวันนี้ก็จะไม่มีตังค์อยู่แล้วนะ
<laughs> นะ ก็ยังไงก็ตามนะครับผมไม่รู้ว่าราคาเนี้ยเป็นขายออกมาเนี่ยว่าเชลซีตั้งไว้เพื่อแบบว่า เป็นการแบบว่าไม่ไม่ขายหรือเปล่านะตั้งไว้สูงๆไว้นะ
อืม หรือ
หรือ
อ่าอาจจะมีการแลกตัวกันหรือเปล่าอ่ากับทางด้านฟอนกาวหรือเปล่านะ
อ่า อะไรก็ตาม อืม ก็ต้องรอดูอีกทีนึงครับว่านายด่านคนนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของแอตมาดริดเหมือนกันนะแต่ถ้าย้ายมาเชลซีตอนนี้ครับทางด้านตัวเองก็ยอมยอมรับนะว่าอยากอีกอยากจะอยู่อีกแอตมาดริดอีกสักสองปีหรือลีกไหนก็ได้นะก่อนที่จะกลับมาเชลซี
ใช่ครับ อืมคือ อืมก็รอรอดูเมื่อไหร่เช็คจะแขวน
ใช่เขาบอกว่าบอกว่าอีกสองปีอ่ะเออเขาน่าจะไปแทนปีเตอร์เช็คได้นะถ้าถ้าตอนนี้นะไปก็คงนั่งสำรองอย่างเดียวแหละ
<laughs> อื ม อ่าใช่ครับผม
นะเพราะว่าปีเตอร์เช็คนั้นยังโชว์ฟอร์มเหนียวหนึบอยู่
ผมยังจำไม่ได้ตอนนี้ประตูสำรองเชลซีใคร
<laughs> อะไรนะเทิร์นบู
เทนบูแล้วเทนบู
<laughs> นะเทิร์นบู
แต่ไม่ไม่ค่อยได้ลงเหมือนกันนะตอนนี้
ไม่ค่อยได้ลงนะครับผมนานๆทีนะครับผมอ่ะแล้วก็มาที่ข่าวหนึ่งนะผมวันนี้ก็เป็นทางด้านของนักเตะเวสต์บรอมบ้างนะครับผมคนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ฮือฮามาตั้งแต่ตอนซัมเมอร์ที่แล้วละแล้วแต่มกรา
เออ ครับ อ่า ใครอ่ะ
อ่าจะมีข่าวว่าแทนจะย้ายไปอยู่ คิว พี อาร์ อยู่แล้วนะตอนนั้นครับนั่นคือด้านของโอเดมวิงกี้นั่นเองนะครับผมนะศูนย์หน้าครับของเวสต์บรอมล่าสุดหลังๆไม่ค่อยได้ลงเห็นไหมเป็นตัวสำรองซะเยอะนะครับผมก็
อืม อ๋อ อืม มีปัญหากันไง
ใช่นะครับผมล่าสุดครับเจ้าตัวก็ออกมา Twitter ครับจวกสโมสรเวสต์บรอมเลยนะครับผมว่าเป็นคนเนี่ยไปจับผมนั่งสำรองเนี่ยเป็นคนทำลายชีวิตอาชีพของเขาในการค้าแข้งผมก็บอกว่าใจผมว่าทุกอย่างพวกนี้มันมันหมดไปตั้งแต่ตอนมกรา
เอาแยะเออ อืม อ๋อ
อืมนะ รู้สึกว่าทำลายจิตใจเขานะ
โอ้สุดยอดอ่ะน่าสงสารมากเลย
น่าสงสารนะย้ายไปอยู่ คิว พี อาร์ ไปเล่น The Championship เหรอ อยู่เวสต์บรอมก็ดีอยู่แล้ว
ขนาดเร ขนาดเรมี่ยังจะย้ายอะไร
เอออยู่เวสต์บรอมก็อยู่แล้วยังจะมาจวกอีกนะยังไงก็ตามครับว่าหลังๆก็ตกเป็นตัวสำรองบ่อยนะผมก็
อ่า นะ ใช่ นี่แหละ
เป็นการบ่งบอกได้ว่าอนาคตข้างหน้านะน่าจะ สิ้นฤดูกาลเนี้ย
อือฮึ
โอเดมิกี้อาจจะไม่อยู่ในเวสต์บรอมแล้วก็ได้นะมีสิทธิ์สูงเวสต์บรอมอาจจะได้ขายทิ้งแล้วล่ะไอเวียดนามก็สามสิบเอ็ดแล้วล่ะนะ
ใช่เพราะ แหม ช่วงนั้นก็ฟอร์มดีด้วยดิยิงเยอะไง
อืม ใช่หลังๆฟอร์มตกเลยโดน
ฟอร์มตกเลยไม่ได้ลงสนามด้วย
drop ใช่โดน drop ไปด้วย
เป็นเรื่องปัญหาของเรื่องปากของเขาด้วยเออบางทีก็ออกมาพูดนั่นพูดนี่เกี่ยวกับความไม่พอใจของสโมสรเนี่ย
อืม ใช่ อืม
อืมก็เลยทำให้ไม่พอใจ
นะ ก็โชคร้ายไปนะก็โดน
อืมครับผม
drop ไปยาวๆนะครับผมอ่ะวันนี้เรามาปิดท้ายที่ข่าวฟุตบอลไทยบ้างครับก็ยังเป็นข่าวดังอยู่เหมือนเดิม
ครับ อ่า
นะครับจากทางด้านของแชปปุย
ตะปุยครับผม
สุดหล่อนะครับสวิตเซอร์แลนด์ของประเทศไทยของเรานั่นเองนะผมก็ล่าสุดครับที่มีทางด้านของเอ่อ
อือหือ
เอฟ ซี นะครับผมก็ออกมาแบนนะครับผมว่าเอ่อลงในเล่นในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพไม่ได้นะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับตอนนี้ก็ถือว่ามีข่าวดีนิดนิดนึง
อ่า มีอีกเหรอ
อ่ามีนิดนึงนะผมก็ว่าทางด้านของ
อ่าฮะ
เอฟ ซี นะผมก็ส่งจดหมายนะมาถึงวินนี่นี่วินนี่เป็นคนดำเนินเรื่องเอง
อืม เนี่ย
นะส่งจดหมายถึงทางด้านของวินนี่วินซิเชฟเฟอร์นะครับกุนซือของทีมชาติไทยนะผมบอกว่ายังมีทางออกนะยังมีทางออกที่จะสามารถช่วยชาปุยได้นะผมก็คือทางด้านของชาปุยเองนะบอกว่าเอ่อชาปุยเนี่ยเคยเล่นในสวิตเซอร์แลนด์ก็จริงนะครับผมแต่เป็นระดับแบบเยาวชนไม่ใช่ชุดใหญ่นะผมก็ฉะนั้นเอ่อยังมีสิทธิ์ลงเล่นได้แต่ต้องให้ทางสมาคมฟุตบอลไทยเนี่ยยื่นเรื่องไปให้ทางฟีฟ่า
อ่าฮะ อืม อืม อ่าครับผม อื ม อืม
นะครับผมแล้วฟีฟ่าก็จะส่งคณะกรรมการแล้วก็ส่งจดหมายมานะนะครับผม
ว่าได้เลยไม่ได้
อ่านะครับผมอีกทีนึงแล้วก็ช่วงระหว่างที่รอทางฟีฟ่าอยู่เนี่ยก็
อ่า ครับ
เอ่อชาปุยห้ามลงเล่นให้กับทีมชาติใดเลยนะณตอนนี้นะครับผมก็
อืม อ่าฮะ
อย่างไรก็ตามเขาก็ต้องรอดู
อืมก็ต้องเป็นการตัดสินจากฟีฟ่าอีกครั้งหนึ่งอยู่ดีนะ
นะครับว่า ใช่ครับต้องรอดูด้วยว่าสมาคมต้องทำอย่างนี้เปล่าว่าเขายื่นมาอย่างนี้แล้วนะ
อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวทางนั้นวินนี่จัดการเองนะ
นะ
ทำทุกอย่าง
ใช่ครับวินนี่ก็ออกมาพูดแล้วนะเพราะว่าเขาไม่ยอม
เออ
นะเขาไม่ยอมอยู่แล้วครับว่าเอออยากให้ชาปุยได้ลงอยู่แล้วนะเพราะมันมีหนทางอยู่แล้วเขาบอกดำเนินเรื่องเอง
อืม ครับผม
นะครับผมเมื่อวานสมาคมก็เพิ่งแถลงข่าวไปว่าแทบจะหมดสิทธิ์นะดูดิมันตรงข้ามกันน่ะ
อ่า อ่า <laughs>
ผมไม่รู้
เออ
อันนี้ผมก็ไม่รู้กันนะไงก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดังแห่งปีนะในรอบนี้ครับสำหรับชาปุยนะครับผมนะไหนๆก็บินไปแล้วนะอยากได้ลงเล่นเหมือนกันนะเพราะวันที่ยี่สิบสองนี้ก็ต้องเตะกับเลบานอนแล้ว
โอละพ่ออ่ะ ครับผม อืม ใช่ครับครับ อ่าฮะ
นัดแรกอาจจะไม่ได้นะแต่เขาบอกว่านัดต่อไปก็น่าจะมีสิทธิ์อยู่นะสำหรับชาปุยนะก็ต้องขอให้เป็นข่าวดีแล้วกันนะครับ
อืม อืม อืมอืม
ว่าว่าเดี๋ยว มันอีกอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นผลสำหรับฟอร์มนักเตะเองเพราะว่าเจ้าตัวเองนั้นอยากติดทีมชาติไทยมากนะก็ได้ติดแล้วแล้วปรากฏว่าไม่ได้ถ้าอย่างนี้ขึ้นมา
ใช่ อืม อ่าฮะ
เดี๋ยวอาจทำให้ขวัญเสีย
ใช่มันอยู่ที่ความกระหายด้วยของนักเตะด้วยนะ
นะ ใช่ นะอุตส่าห์ดีใจแล้วนะได้อยู่อย่างนี้อาจทำให้ฟอร์มหลุดได้นะว่าทางบุรีรัมย์เองก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงในตัวนักเตะเองเหมือนกันนะครับ
อืม นะผมก็เป็นห่วงนะ
อย่าเป็นห่วงเป็นห่วงสมาคมครับ
<laughs> เป็นห่วงสมาคมมากตอนนี้เออ
นะโอเคปิดท้ายวันนี้ครับโปรแกรมของเราครับก็หลับนอนหลับฝันดี
นะนรพลดี
เช่นเคยครับช่วงนี้อ่ะก็พักผ่อนกันก่อนนะยังไม่มีโปรแกรม
อ่า มีเตะบางลีกอ่าบางลีก
ใช่ลีกเล็กๆลีกวันเล็กๆนะจุ๊บกระจิบว่ากันไปนะครับผมไม่มีฟุตบอลเตะนะแต่
ครับผม อืม
เอ สี่ เต็มหน้ากระดาน
<laughs> อ่าตลาดหุ้นเนี่ยยังเปิดเช่นเดิม
ตลาดหุ้น เช่นเดิมนะครับผมอ่ะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวมาพบกับเราได้ใหม่เช่นเคยผมอย่าลืมครับติดตามข่าวสารเราได้ที่เว็บไซต์
อืมครับผม
รักบอล ดอท เน็ต นะครับผมแล้วก็
กับ Facebook
Facebook ของเราครับเพียงแค่แชร์ข่าวของเรานะครับผมก็ได้รับเสื้อยืดเท่ๆไปใส่ฟรีๆเลยนะครับผมอ่ะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกับพวกเราได้ใหม่เช่นเคยผมกับรายการ
อ่า รักบอลไลฟ์สวัสดีครับ
รักบอลไลฟ์ ครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.